ตัวแรกนะฮะ นี่ชื่อว่า
หนวดขาวค่ะ
ประมาณตัวนี้แพงอยู่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยแล้วกัน ไม่รู้นะเดา
ถูกค่ะ
เอาดี จริงปะเนี่ย
เฮ้ยทำไมเก่งอ่ะ นี่คืออะไรฮะ
ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรฮะ
บับเบบี
หุ้ยเก่ง
บับเบิ้ลบ
บับเบบีปีระมาณ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
แจ็คโดนกระทืบ
แจ็ค
โอ้ผิด
ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย
ไปลดราคาตั้งเยอะ
เออผิดค่ะ
ดิจิมอน
นี่ค่ะอะไรนอนมอนนะคะ บอกสิ
แต่ดิจิมอน
ใช่นี่ค่ะ
อันนี้เหมือนได้ยินเขาบอกไม่ขายเหมือนได้ยินอ่ะเหมือนตอนตอนซ้อมอ่ะว่าไม่ขายอ่ะ
สรุปตอบว่า
ไม่ขาย
ถูกต้องค่ะ
ความจำเนี่ยความจำเนี่ยจำได้เพราะว่าถามว่าตัวนี้เท่าไหร่เขาบอกเหมือนเหมือนไม่ขายเพราะว่าเหมือนมีคน
ความจำนี่ ดีนะเนี่ยเลิศนะเนี่ย มีคนจองแล้ว
จองแล้ว
เธอผิดได้แค่อีกทีเดียวเท่านั้น
อ่าแต่แต่สมมติสมมติว่าถ้าถ้าราคาขายจริงมันเท่าไหร่อะคะเนี่ย
ประมาณสองถึงสามหมื่นค่ะสองหมื่น
อ่า
อ๋อไม่แพง
ปลาย
อืม
ต่อค่ะ
ตัวไหนคะตัวไหนคะ
ตัวนี้ค่ะ
ๆนี้ค่ะ
ตัวนี้
ตัวนี้ธานอสในอเวนเจอร์นะครับผม ธานอสเมื่อกี้
ดีๆ
สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย
เก่งมากเลยค่ะน้องแจ๊ค
ฮะ ใช่ครับ
ถูกสองแล้วนะครับ ขอถูกอีกครั้งเดียวเท่านั้น คุณจะผ่านภารกิจนี้
ผมสามแล้วคุณเป็น
สอง
อ๋อเลย
เออสามก็ได้
เออสาม
โอ้ตายแล้ว